เอาเลยครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้ว ในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำผู้เล่นสาย cleave นะใครที่อยากเล่นตัวผู้ชายนะครับที่เป็น cleave เนี่ยสายแท้งเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะอัพ skill กันแบบไหนบ้างนะครับแนวทางการอัพ skill ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำตรงนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายแท้งหรือสาย damage นะครับ cleave เนี่ยเล่นได้ทั้งคู่เลยนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดุดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเรื่อง skill เนี่ยแต่ละธาตุเนี่ยมันจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับ บางทีธาตุไฟเนี่ยมันอาจจะไปเพิ่ม damage บ้างธาตุน้ำเนี่ยอาจจะเพิ่ม ซี ซี บ้างอะไรพวกนี้ครับมันจะออกแบบมาไม่เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นทุกธาตุเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่ธาตุไฟไปก่อนเลยนะ เรามาดูในส่วนของธาตุไฟก่อนนะครับ skill ธาตุไฟของคลีฟเนี่ยก็คือปกติแล้วจะเป็นการโจมตีธรรมดาหมดนะ skill นี้นะครับอันนี้ไม่มีอะไรเนาะแล้วก็มาดูที่ skill แรกกันบ้างครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าไปทุบ ถ้าเกิดว่าทุบแล้วเนี่ยยังไม่สะใจคุณผู้ชมพอนะครับมันยังช่วยในเรื่องของการติด stun ด้วย แต่เนี้ยมันมีโอกาสที่จะออกมาเนี่ยประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าเกิดมันออกมาแล้วนะครับมีโอกาสติด stun เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า วิเลย อันนี้ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับถ้าติด stun มอนได้หรือว่าฝั่งศัตรูได้เนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องยาวๆเลย มันติด stun อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอแน่นอนอยู่แล้วครับมันจะช่วยในเรื่องของ เอช พี ด้วย ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับมันแพ้ทางกันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยมันจะโดน damage จากตรงเนี้ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ skill ต่อมาเนี่ย skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบนี้ไปข้างหน้านะครับสองครั้ง แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยลอยด้วยนะครับ โอกาสเนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะ ติด airborne นะครับ ก็คือลอยขึ้นกลางอากาศนิดนึง ไม่ได้ลอยเยอะมากให้เห็นชัดนะครับ ก็คือแบบเป็นขาลอยจากพื้นน่ะ มันทำ damage ซี ซี นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีค่า def เยอะนะครับ ก็จะโดนโจมตีจากท่านี้เบาลง การใช้ท่านี้โจมตีศัตรูเนี่ยจะแรงขึ้นมากเป็นเท่าตัวเลยนะครับส่วน skill ที่สามเนี่ย อันนี้จะเป็น skill แบบสาย Recovery นะ มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับ นิดนึง แล้วก็ยังได้ buff จาก เอ ที เค เพิ่มขึ้นด้วยนะ ยังไม่พอนะครับ ได้ buff ของ def เพิ่มขึ้นด้วยอีก แล้วก็ Recovery เนี่ยประมาณ สิบห้า วินะ อันนี้เหมาะสำหรับพวกเลเวลหนึ่งนะครับ ต่ำสุดเลย ถ้าเกิดว่าเราอัพเพิ่มเลเวลไปได้เรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะบวกเลขบวก damage ขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวนะ แล้วก็ skill เนี่ยมันก็จะเพิ่ม cooldown ลงไปด้วยนะครับ เนี่ยมันจะติดแบบติดลดเลือดเนี่ยสิบเก้า วิขึ้นนะ อะไรประมาณเนี้ย มีโอกาสที่จะติดยั่วยุด้วยนะ อีก สิบสี่ วิเลยนะครับ มันก็จะเพิ่มตามเลเวลของเราไปเรื่อยๆ skill นี้เนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้งานในช่วงแบบเราแบบใกล้แบบจวนตัวแล้วนะครับ อยากจะเร่ง damage ให้ไวขึ้น เพื่อตีบอสแบบเร็วๆอ่ะ สักประมาณ สาม หลอด สี่ หลอดประมาณเนี้ย บอสมันใกล้ตายนะครับ ก็กดยัด skill นี้ขึ้นมา แต่เอาจริงแล้วพอถึงช่วงเวลาจริงครับ skill มันมีน้อย เราก็กดรัวๆไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรตรงนี้มากหรอกส่วน skill ulti เนี่ย skill สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการกระโดดทุบนะครับของธาตุไฟนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทุบเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะลอย แล้วก็อย่างหนึ่งคืออันเนี้ยมันติดสถานะ stun แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยพอกระโดดทุบเข้าไปอ่ะมันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของ res ด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะปิดบัญชีเลยกระโดดทุบทีนึงคือจบเลยครับต่อมาเป็นสายธาตุน้ำนะครับสายธาตุน้ำก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับอันนี้ skill แรกโจมตีธรรมดาเนาะ skill ต่อมาอ่ะเห็นไหมครับมันไม่เหมือนกันแล้วนะ skill เนี่ยมันจะต่างกันแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ธาตุไฟจะเป็นการทุบให้ลอยจะเป็นการกระโดดทุบเพื่อติด stun ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยจะเป็นการกระแทกแล้วการกระแทกเนี่ยมันจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะติดสถานะผลักออกไปอ่ะก็คือมอนกระเด็นอ่ะแบบเนี้ยมีโอกาสอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันมีโอกาสติดกับไม่ติดเลยเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่ว่าผมส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยก็มีโอกาสติดแบบตลอดนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่มอนพวกมอนตัวใหญ่นะครับอันนี้ก็สามารถทำ damage ได้เหมือนกันนะครับมี damage บวกอีก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่บวกเลเวลเยอะๆแล้วนะผมถึงได้บอกไงว่าไล่มาถึงเลเวลสี่ก่อนนะครับจะดีมากๆเลยในส่วนของ skill ที่สองเห็นไหมครับ skill ที่สองเนี่ยอันนี้จะเริ่มต่างแล้วถึงแม้ว่ารูปแบบ skill มันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ของไฟเนี่ยจะเป็น ซี ซี ของทางด้านน้ำแข็งเนี่ยหรือว่าธาตุน้ำเนี่ยจะเป็น เอ ที เค down นะครับเห็นปะมันจะบวก เอ ที เค ขึ้นให้แต่ว่าไม่ได้เพิ่ม ซี ซี ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เขียนไว้ว่าจะเป็น ซี ซี นะแล้วก็เหมือนเดิมครับในส่วนของ def มันโจมตีตามค่าป้องกันของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะถ้าเกิดค่าป้องกันของอีกฝั่งหนึ่งเยอะเนี่ยมันก็อาจจะโจมตีเบาลงแต่ถ้าเกิดว่าน้อยเนี่ยก็โดนเข้าแรงแน่นอนนะครับส่วน skill สุดท้ายอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับเป็น buff เหมือนกันน่าจะเป็น buff บวก เอ ที เค ด้วยแล้วก็มันมีโอกาสติด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติดมึนงงอ่ะติดอะไรเอ่ยแบบนี้ครับขึ้นบนหัว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือเนี้ยโอกาสออกง่ายมากๆแล้วก็มีระยะเวลา cooldown อยู่แค่สิบวิเท่านั้นเองอ่าถือว่าไวมากพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับเซตนี้ แล้วก็ ulti นะครับอ่าอันนี้ ulti ก็จะแตกต่างเหมือนกันนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตามธาตุของแต่ละธาตุเนี่ย skill จะเริ่มแตกต่างกันแล้ว skill ulti เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้พวก Attack Speed นะครับถ้าเกิดว่าเรากด ulti ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ เอ ที เค Speed เพิ่มขึ้นเห็นไหมจะได้แบบ damage จากการโจมตีเนี่ยเร็วขึ้นต่อมาเป็นธาตุลมนะครับธาตุลมก็เหมือนเดิมครับโจมตีธรรมดาปกติทั่วไปเลยไม่ได้มีอะไรนะส่วนของ skill แรกเนี่ยแตกต่างอยู่แล้วครับเห็นไหมธาตุลมจะเป็นการปั่นหมุนนะครับนี่พลิ้วไหวดังสายน้ำแต่ก็ไม่ใช่นะครับผมจะเหมือนเดิมเลยคือใช้ def อีกฝั่งหนึ่งมาโจมตีนะครับถ้าค่าป้องกันอีกฝั่งหนึ่งมันเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โจมตีแรงมากแต่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งมันน้อยอย่างเงี้ยครับก็โดนเข้าจังๆเหมือนกันแล้วก็จะได้เรื่องของ Recovery เลือดด้วยนะครับเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยจากการใช้ skill นี้นะและอย่างหนึ่งคือมันจะบวก damage ให้ด้วยนะครับตามเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่ได้นับเพราะว่ามันเพิ่มไปเรื่อยๆตามเลเวลเห็นไหมครับเนี่ยมันจะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆตามเลเวลของมันนะนะอันนี้ก็ไม่ได้นับนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงแรกเนี่ยเราจัดไปได้ถึงเลเวลเท่าไหร่บ้าง ส่วน skill ต่อมา skill ที่สองอันนี้ก็คล้ายๆกันเหมือนกันครับก็ใช้ damage จาก def นั่นแหละมาโจมตีใส่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะติดสถานะช็อคด้วยนะครับ Electric Shock ด้วยเห็นไหมมันมีไฟฟ้าด้วยจะสามารถตีเข้าไปแบบจังๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะทำให้มอนเนี่ยติดสถานะช็อคเหมือนกันอันนี้ก็ลดเลือดเหมือนกันนะครับ skill ไฟฟ้าตรงเนี้ยจะสามารถลดเลือดได้อีกเหมือนกันเป็นเวลาประมาณสิบวิครับสิบวิแต่ถ้าเกิดว่าบวกเพิ่มไปถึงเลเวลเก้าเลเวลสิบก็จะบวกให้สิบสี่วิโอ้นี่ก็ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อ่านี่ชัดเจนเลยครับไม่ได้เป็น damage แล้ว มันจะเป็นในส่วนของการเพิ่มทางด้านของค่าป้องกันมากกว่าให้กับอีกฝั่งหนึ่งของเรา แล้วก็ฝั่งของเขานะครับที่เป็นศัตรูเนี่ยก็จะโดน damage จากตรงนี้ด้วยอ่าอันนี้ถือว่าโอเคอยู่มันเป็นการเพิ่ม buff ให้ไงถ้าเกิดว่าเราแบบคิดอะไรไม่ออกก็กด skill เนี่ยเพิ่มพลังให้กับมอนของเราแล้วก็โจมตีใส่ฝั่งศัตรูได้เลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะจะเป็นการโจมตีเหมือนกันแล้วก็ติดสถานะ stun แล้วก็บวกลอยด้วยนะครับก็จะเหมือนกันกับทางด้านของ skill ไฟแล้วก็น้ำแข็งเลยนะคล้ายๆกันครับไม่ได้มีอะไรแล้วก็แถมยังมีโบนัส damage ให้ด้วยเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายอ่ะถ้าเกิดว่าเรากระโดดลงไปแล้วเนาะ ต่อมาเป็นธาตุแสงนะครับธาตุแสงนี่ก็น่าจะประมาณปลดล็อกเลเวลห้าสิบนะครับถ้าเกิดว่าเราเลเวลห้าสิบแล้วเนี่ยตัวละครหลักนะก็จะได้ธาตุแสงมาด้วยนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดานะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเคยบอกไปแล้วอีก skill หนึ่งคือ skill ที่สองเนี่ยคืออันนี้จะเป็นการพุ่งชนนะครับโอกาสกด skill เนี่ยมันสามารถกดได้สองครั้งนะครับก็คือเรากดครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วมันก็จะ recovery ใหม่แต่ว่าเราสามารถกดย้อนกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเลยเพื่อเป็นแบบครบสองครั้งทีเดียวมันจะเป็นเหมือนกับการ dash หลบของเราอะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบใช้ค่าป้องกันของอีกฝั่งหนึ่งครับถ้าเกิดว่าใครอัพมาน้อยๆเนี่ยก็จะโดนหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันตรงนี้ แล้วก็มีบวก เอ ที เค ขึ้นให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ตามเวลเลยนะยิ่งไปเลเวลสูงๆเนี่ยก็บวกอีกทีนึงเป็นร้อยเลยครับส่วน skill ที่สองอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือจะเป็น skill ปัดป้องเหมือนเดิมเลยอันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบเล่นธาตุแสงนะเพราะว่าธาตุแสงเนี่ยมันได้ เอ ที เค เยอะมากเลยครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ def ด้วยแต่ว่าเรื่องของ skill เนี้ยมันมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ติดสถานะเงียบด้วยนะครับสถานะเงียบคืออะไรมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆการใบ้นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเราติดใบ้ปุ๊บเนี่ยก็จะไม่สามารถกด skill หรือทำอะไรได้เลยนะอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะพลิกเกมนะครับต่อมา skill นี้ครับ skill นี้จะเป็นเหมือนกันครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของการเพิ่ม buff ไม่ buff เอ ที เค ก็ buff เรื่องของ def ครับค่าป้องกันของเราอะเนาะแล้วก็ยังมีในเรื่องของสถานะยั่วยุด้วยนะครับอันนี้ก็ติดเป็นเวลาสิบวิ ulti นี่ก็เหมือนเดิมครับเป็นการกระโดดพุ่งลงมาทุบนะติด stun ประมาณ สองจุดห้า วิเช่นกันครับแล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ยห้าร้อยแต่ถ้าเกิดว่าบวกสิบแล้วเนี่ยแปดร้อยกว่าเลยนะครับเกือบพันเลยโดนเข้าไปดอกหนึ่งนี่เลือดหายไปสองหลอดได้เลยครับบอสอะสุดท้ายมาในเรื่องของธาตุมืดกันบ้างธาตุมืดเนี่ยกว่าจะปลดล็อกได้ก็ซัดไปถึงเลเวลหกสิบเลยนะครับเกือบช่วงท้ายๆแล้วแล้วก็เป็นความโกงอย่างหนึ่งของธาตุแสงกับมืดด้วยนะครับ skill แรกของธาตุมืดเนี่ยก็จะเหมือนกันกับทุก skill เลยนะเป็นการโจมตีธรรมดาครับไม่มีอะไรแล้วก็มาที่ skill นี้ก็ดีกว่าอ่า skill นี้เป็นการช็อคนะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่ากางโล่ขึ้นไปแล้วก็ทุบเลยนะอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการใช้ค่า def แล้วก็จะมี cri ด้วยนะครับ cri rate เพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ต้องเหมาะสำหรับคนที่ชอบสาย cri แบบเต็มตัวเลยนะครับมันเพิ่ม cri ให้ด้วยเนี่ยอันนี้คือเลเวลหนึ่งนะ cri rate นะครับจะเพิ่มให้สิบวิแล้วถ้าเกิดเราบวกไปถึงเลเวลสิบเนี่ยต้องบอกเลยว่าอีกยี่สิบวินี่คือแบบหายนะของอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าใครใช้เป็นเนี่ยถือว่าแรงพอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับ skill นี้ ส่วน skill ที่สองก็จะคล้ายๆกันกับทุกธาตุเลยนะครับจะเป็นการแบบโจมตีไปด้านหน้าสองครั้งแล้วก็ใช้ def ของศัตรูด้วยนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะบวก เอ ที เค แล้วก็เพิ่ม cri rate ให้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาย cri rate จะเป็นในส่วนของธาตุมืดซะมากกว่านะครับแต่ว่ากว่าจะปลดล็อกได้ก็นู่นนะครับเวลหกสิบเลยนะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเลเวล ส่วน skill นี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของธาตุมืดเลยนะ skill นี้เนี่ยจะปลดปล่อยพลังแห่งความมืดนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายขึ้นอยู่ค่า def ของเราด้วย ถ้าเกิดว่าค่า def เยอะก็โดนเบาหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าค่า def น้อยก็อาจจะโดนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมันจะเพิ่มสถานะยั่วยุให้อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูของเราเนี่ยที่ damage แรงๆสักตัวหนึ่งนะ มันจะสะท้อน damage กลับไปด้วยนะครับ ทุกตัวเลย ไม่ว่าเขาจะตีใครก็แล้วแต่นะครับ จะตีผมหรือว่าจะตี monster ตัวอื่นอย่างเงี้ย มันก็จะสะท้อนไปโดนเขาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill นี้ไปแล้วเนาะ แล้วก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับ skill ulti เนี่ยของสายธาตุมืดนะ ธาตุมืดเนี่ยคือมันจะช่วยในเรื่องของ damage แบบเต็มตัวเลยนะครับ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยจะเพิ่ม damage เยอะพอสมควรเลยนะ พอเราปลดล็อกไปถึงเลเวลสิบขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยได้ damage ทีเกือบพันเลยนะครับ แปดร้อย กว่าเลยนะ อันนี้คือถือว่าโหดสุดๆเลย แต่กว่าจะขึ้น ulti ได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ damage ของเราอาจจะเยอะเกินจนฆ่ามอนตายไปก่อนที่จะได้กด ulti แล้วก็ได้นะครับ แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็รีบกดให้ไวเลยนะสำหรับ ulti ของธาตุมืดนะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของ passive skill กันบ้างนะครับ passive แรกที่ผมใช้เนี่ยคืออันนี้นะ มันจะลดความเสียหายที่สมาชิกในทีมได้รับนะครับ จากบอสหรือว่าจากพวก monster กิกกี้นั่นแหละ แล้วมีโอกาสได้รับ mana ด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกโจมตี แล้วก็จะเป็น monster ที่ถูกโจมตีแทนเนี่ยจะมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่ม mana ให้ด้วยหนึ่งหน่วย ต่อมาอันนี้นะครับ passive ที่สองเนี่ย ถ้าเกิดว่าอัพอันนี้ไปบ่อยเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม def ให้กับ monster ในทีมด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มอนในทีมเนี่ยจะได้รับค่าป้องกันเพิ่มด้วยนะ passive ที่สามเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกันกับแบบที่สองเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจากค่า def เนี่ยเป็น res แทนนะ ต่อมาเป็น passive ที่สี่ อันนี้เนี่ยจะเสริมในเรื่องของค่าป้องกันให้เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับพวกสายแท้งแบบโหดๆนะ ใครที่ชอบเล่นแท้งก็อัพตรงนี้ไปเยอะๆก็ได้นะครับผม passive ที่ห้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการสะท้อน damage ในทีมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครโดนเนี่ยมันก็จะสะท้อนให้ทั้งหมดเลยนะ ต่อมาเป็นอันที่หกนะครับ อันที่หกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการเพิ่มเลือดแทนนะครับ ถ้าเกิดว่าในทีมเราเนี่ยครับมีเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูอีก แล้วก็สูงสุดเนี่ยถึงเลเวลห้าเลยนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย อันที่เจ็ด อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือดหมดหลอดแล้วนะ แล้วมันจะมีโล่ออกมาป้องกันด้วยนะครับ เป็นเวลา แปด วินาที ไม่ให้เราตายในทันทีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฮิวเลือดขึ้นมาได้เนี่ยในระยะเวลาตรงนั้นนะครับ เราก็สามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้นะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ใครที่บอกว่ามันมีแบบเป็นสายอมตะเนี่ย อันเนี้ยถ้าเกิดว่าอัพถึงเลเวลห้าเนี่ยโหดแน่นอนนะครับ อันที่แปด มันจะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายลงไปด้วยนะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันที่เก้าเลย passive อันเนี้ย อันนี้เหมาะสำหรับคนชอบ crit นะครับผม ยิ่งถ้าเกิดว่าอัพเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแรง แต่ว่าเลือดในทีมของเราเนี่ยต้องเหลือน้อยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถึงจะมีโอกาสเพิ่ม crit ได้ และอันสุดท้ายนะครับ ability ability อันนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะตันกันอยู่ที่สองที่สามกันซะมากกว่า อันแรกเนี่ยที่ให้แนะนำให้อัพเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการกด dash หลบนะครับ เราจะมีการเก็บทางด้านของ dash หลบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะครับ เราจะกดได้แค่สามครั้งเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดใครอัพมาน้อยนะครับ มันกดได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะพลิกเกมยากนะ เวลาเจอบอสนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นการ recharge เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพอันนี้ควบคู่ไปด้วยเนี่ย มันจะเป็นการรีหลบนะ ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลห้าเนี่ย หกจุดห้า วิก็รีกลับมารอบนึงแล้วครับ ส่วนอันนี้จะเป็น mana ครับ ใครที่ mana ยังไม่เต็มสิบเนี่ยรีบอัพให้เต็มเลยนะครับ พอถึงเลเวลสามปุ๊บเนี่ย เลเวล mana ของเราต้องเต็ม สิบ แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดมี mana เยอะเนี่ยจะช่วยให้มอนเนี่ยใช้ skill ได้รัวๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มันจะชาร์จ mana ไวขึ้นนะครับ ใครที่เป็นสายแบบกดมอนยับยับเนี่ยแล้วไม่ได้ชาร์จ mana ไปด้วยนะครับ แนะนำว่าให้ชาร์จตรงนี้ไปด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีอยู่เงี้ยแล้วรี mana ไวขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถพลิกเกมแล้วก็เอามาชนะบอสได้ นี่รีได้ถึง สาม วิเลยนะครับ ไวมากเลยนะ mana หนึ่งอันนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ulti นะครับ เรามีเรามีโอกาสเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ ulti เนี่ยเกิด recharge ไวขึ้น ถ้าเกิดว่าเราแบบตีๆอยู่เงี้ยแล้วตีขึ้นชาร์จนะครับมาอัพตรงนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของอาวุธหลักได้ สมมุติว่าอาวุธเราเนี่ยมันเป็นสายธาตุไฟนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งหรือธาตุน้ำอย่างเงี้ย มันใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนนะไวขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลดไปเรื่อยๆเนี่ยมันใช้ สามสิบ วิเองในการเปลี่ยน ปกติแล้วเวลาเราเปลี่ยนธาตุหรือเปลี่ยนอาวุธอะไรพวกเนี้ยมันใช้เวลานานไง อันนี้มันเฉพาะ Arena แล้วก็ Battlefield นะครับ ใครที่ไม่ได้ลง Arena บ่อยๆอย่างเงี้ย โหมด พี วี พี อ่ะก็ไม่ต้องไปอัพมันหรอกครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับ มันจะเปลี่ยน Soul Link Monster ได้ Monster เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนคัมภีร์ได้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เพียงแค่กดไปที่หน้าคัมภีร์ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน มันสามารถเปลี่ยนได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีระยะเวลาบอกนะครับว่ามันจะรีเนี่ยได้อยู่ที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการฟื้นคืนชีพของมอนเองนะ ถ้าเกิดว่ามอนเราตายปุ๊บเนี่ย มันมีเวลากี่นาทีในการฟื้นนะครับ ของผมก็ประมาณอันเนี้ย ถ้าเป็นค่าเริ่มต้นก็ประมาณ หกร้อย วิครับ หกร้อย วิก็น่าจะประมาณกี่นาทีอะ เก้า นาทีแล้วเปล่า แล้วก็เนี่ยมันสามารถ recovery ได้สูงสุดเนี่ย สามร้อย วินะครับผม อันนี้ใครที่แบบ monster เนี่ยตายบ่อยๆก็สามารถรีกลับมาใหม่ได้ แต่ผมไม่แนะนำให้อัพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตายอยู่แล้ว ฮิวเลือดแล้วก็เด้งขึ้นรัวๆเลยเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบาย skill นะ หากใครสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ